ไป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 
หมวกไม่เจ็บเลย
น้องหวังว่าเจ็บหน้าเมื่อเพื่อนน้องโอลิ
<laughs> หมวกพูดอะไรลูกแม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
นอนนอนนอน
ร้องเพลงสิ
Happy Happy M U A B C
โอ้แล้วร้องอะไรอีกนะ
กอไก่ขอไข่ของู ขอขวดขอไข่ขอคนของู ขอตันขอชิง
แล้วชิงอะไร
ขอช้าง
แล้วอะไรอีก
ขอชู
ฉันชอบอะไร อ่ะ A B C ดีกว่า
B C F G H I J K L M O P C F G H I
หมวกมั่วลูก มั่วไปเรื่อยเลย
Happy Happy ต้องของคุณเนี่ย
กล้องของคุณแม่เป็นแบบไหน
เหมือนต้องไก่ เหมือนต้องของแม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเหมือนกล้องของที่คุณแม่ถ่ายเลยเหรอ
เหมือนต้องของคุณแม่ได้
แล้วนี่ตัวอะไรลูก
หมา
ม้าโหหมวกน้อยเก่งจังเลยแล้วเนี่ยอุ้ยน้ำลายร่วงเลย แล้วเนี่ยหมวกอ่านออกไหม
ออกก็
ตัวอะไรเนี่ย A B C เหรอ
A B C
A B C แล้วอะไรอีก A
A M
อ้าวเหรอแล้ว B อะ
ไม่ใช่แมว
B bird นก
อีโน่นก
C
แค่แมว
แล้ว D ล่ะ
อียคูนะ
D นกหูนักเลยเหรอ
อียขาอียคูนะหายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอแล้ว E อ่ะรู้จักตัว E ไหม
นี่ นี่เอง
ตัว E ทำไมลูก
นี่ตัวอี
E ทำไม E X ไข่
มีเอไข่จุก
ไข่ตุ๊บเลย
ไข่จุกเลย อ่านหนังสือต่อนะ
อะ
ขอบคุณเขาเลย
แล้วหมวกคิดถึงคุณยายไหมเนี่ย
ที่คุณยาย
แล้วคิดถึงใครอีก
ที่คุณลุง
แล้วคิดถึงใครอีกอะ
ที่คุณตา
ไหนหันมาหาแม่ซิยักษ์ตัวใหญ่ขนาดไหน
ตัวใหญ่แค่นี้
แค่นี้เริ่มเทิมเลยเหรอ
แล้วก็แกทำเครื่องมือ
แล้วยักษ์มีอะไรอีกที่ปากอะยักษ์มีอะไร ยักษ์มีอะไรตรงนี้อะ
น้ำข้าวได้เอาเชื่อใหญ่
เขี้ยวใหญ่ทำไง
ใหญ่ช่วย
ไหนทำมือให้แม่ดูหน่อยสิเขี้ยวใหญ่ทำไง
เอาเชื่อใหญ่ช่วยจานนี้
สู้กับอะไรนะ
ดูราคาจานมา
สู้กับพระจันทร์เลยเหรอแม่พาไปดูอีกเอาไหม
หนู อีก
ไปดูอีกนะหมวกไม่ร้องไห้นะ เดี๋ยวแม่พาหมวกไปซาฟารีไปไหมครับไปดูสัตว์นะ ไปดูเสือด้วยไหม
ไปดูเสือด้วย
ดูสิงโตด้วยไหม
ดูหญิงตัวด้วย
ดูยีราฟไหม
ดูที่ปู
ดูฮิปโปเหรอ มีหรือเปล่านะแม่ก็ไม่รู้มีปลาวาฬด้วยนะ
มีปูรูบี
อยู่ในวีเหรอหมวกไปดูปลาวาฬไหม
ดูบาวัน
อ๋อโอ้
บาวันไหนครับตั้ง
ปลาวาฬใหญ่เริ่มเทิมข้างหน้าน่ะอะไรนะลูกน่ะตรงนั้นน่ะอะไรนะ
อ๋อ ปลาวัน
ปลาวาฬที่ไหนแล้วมีตัวอะไรบ้างนกเหรอ นกกี่ตัว
กี่ตัว
กี่ตัวนับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 5 ตัว
แม่ว่านกมีแค่3ตัวนะ
5 4 5 ตัว
8 9แล้วอะไร
8 9
แล้วอะไรอีกนะ
5 7
10
ปืนปืนปืนงานรถนะงานขับรถ
คุณตาอยู่บ้านไหม
ตาอยู่บ้าน
คิดถึงคุณตาไหม
นี่คือคุณตา
อ๋อคุณตาไม่อยู่นะคุณตาไปทำงาน
คุณตาพายทำเงิน โอ้ยออกมาตายอยู่แล้วอ่ะ ออกมาตายเลยอ่ะ ออกมาตาย นี่เราแค่ดิน ปั๊บ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ใครน่ะนั่นใครอ่ะ
ได้
คิดถึงคุณยายไหม อ่ะลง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  เร็วให้คุณยายมารับเร็ว
นะคะบอกมาแล้วครับ
คุณยายขาที่ไหนคุณยาย
ไม่ติดติดติด
คุณยายครับสิไม่ใช่คุณยายขาผลักออกไปเลย
ไม่ติดติดติด ติดจังเลยติด
แม่ลืมเอารองเท้าให้หมวก ลืมเอาเสื้อไปเปลี่ยนด้วยน่ะเดี๋ยวคุณแม่ปิดเองเดี๋ยวคุณแม่ปิดเองหมวกเดินไปหาคุณยายเลยครับ
เดี๋ยวผมปิดเอง
เดี๋ยวหนีบมือนะ